สวัสดีนะคะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องวันลอยกระทง เด็กๆรู้ไหมคะว่าวันลอยกระทงเป็นวันสำคัญวันหนึ่งของชาวไทยนะคะ ซึ่งตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบสอง นั่นเองค่ะ ประเพณีวันลอยกระทง เด็กๆรู้ไหมคะว่าผู้คนนะคะจะพากันทำกระทงนะคะ จากวัสดุอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ตกแต่งเป็นรูปคล้ายดอกบัวบานนะคะ ปักธูปเทียน และนิยมตัดเล็บเส้นผมลงไปในกระทงด้วยนะคะ แล้วนำไปลอยที่สายน้ำนะคะ เชื่อกันว่าเป็นการสะเดาะเคราะห์ไปด้วยนะคะ นอกจากนี้ยังเชื่อกันว่าการลอยกระทงเป็นการบูชาและการขอขมาจากพระแม่คงคานั่นเองค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าประเพณีลอยกระทงในแต่ละท้องถิ่นนะคะ มีการจัดงานที่แตกต่างกันออกไป เช่น จังหวัดเชียงใหม่นะคะ มีประเพณียี่เป็งนะคะ ซึ่งทุกๆปีของเขาก็จะมีการจัดงานที่ยิ่งใหญ่มากนะคะ และนิยมปล่อยโคมลอยอีกด้วยค่ะ จังหวัดตากนะคะ เด็กๆ เขาก็จะลอยกระทงขนาดเล็กนะคะ ค่อยๆทยอยเรียงรายกันไปเป็นสายนะคะ เรียกว่ากระทงสายนั่นเองค่ะ จังหวัดนครพนมนะคะ จะมีการแต่งเรือแล้วก็ประดับไฟนะคะ เป็นรูปต่างๆ เรียกว่าไหลเรือไฟค่ะ และจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ มีการจัดแสดงแสงสีเสียงอย่างงดงามมากๆเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ เด็กๆ แต่ละท้องถิ่นยังมีประเพณีลอยกระทงนะคะ ที่แตกต่างกันออกไปนะคะ และสืบทอดต่อกันเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันนี้นั่นเองค่ะ กิจกรรมที่จัดขึ้นในวันลอยกระทงนะคะ ก็จะมีการนำกระทงไปลอยในแม่น้ำ การปล่อยโคมลอย การประกวดกระทง และการประกวดนางนพมาศนั่นเองค่ะ ประเภทของกระทงนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะว่าปัจจุบันของเรานะคะ ก็จะมีกระทงเกิดขึ้นหลายรูปแบบมากๆเลยนะคะ เช่น กระทงใบตอง กระทงกะลา กระทงจากอาหารปลา กระทงที่ทำจากผัก และกระทงที่ทำจากขนมปังนั่นเองค่ะ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้ประเพณีในวันลอยกระทงกันไปแล้วนะคะ นอกจากจะเป็นประเพณีที่มีคุณค่าต่อสังคมไทย ยังทำให้สมาชิกในครอบครัวนะคะ ได้ใช้เวลาอยู่ร่วมกันด้วยนะคะ ทำให้ชุมชนของเรานะคะ ร่วมมือร่วมใจกันจัดงาน และหลายๆแห่งนะคะ ก็ถือเป็นโอกาสดีมากๆเลยนะคะ ในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในแม่น้ำลำคลองของเรานะคะ ให้สะอาดยิ่งขึ้นอีกด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ